สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่างสามัญประจำบ้านนะครับ โดยผมช่างแอร์นะครับ ช่างสามัญประจำบ้านนะครับ เราจะมีเทคนิคดีๆนะครับ เพื่อจะมาแนะนำนะครับสำหรับช่างมือสมัครเล่นหรือช่างมืออาชีพนะครับ เพื่อใช้เป็นเทคนิคในการตรวจสอบตรวจซ่อมนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้ารวมถึงอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับเรื่องของเครื่องปรับอากาศกันอีกแล้ว เครื่องปรับอากาศนะครับ ผมมั่นใจว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นที่นิยมกันในปัจจุบันนะครับ แล้วเริ่มจะมีความจำเป็นมากขึ้นนะครับ แทบจะมีกันแทบทุกบ้านสำหรับแอร์หรือว่าเครื่องปรับอากาศนะครับ หนีไม่พ้นครับกับปัญหาอย่างหนึ่งที่มีโอกาสพบเจอกันบ่อยมาก นั่นก็คือปัญหาของ คอยล์ร้อนเสียงดัง คอยล์ร้อนเสียงดังเนี่ย ก็คือเครื่องตัวด้านนอกนะครับ ที่เรียกว่าเครื่องคอยล์ร้อนนะครับ ส่วนตัวด้านในเราเรียกว่าเครื่องคอยล์เย็นนะครับ อันนี้ช่างเอขอทำความเข้าใจกับหลาย ๆ ท่านที่อาจจะยังเข้าใจผิดหรือเรียกผิดกันอยู่นะครับทำให้เกิดความสับสนได้ในการสื่อสารระหว่างช่างกับลูกค้าเองนะครับ คำว่าคอมเพรสเซอร์นะครับก็คืออะไหล่ตัวหนึ่งที่อยู่ภายในตัวเครื่องคอยล์ร้อน ดังนั้นโดยเครื่องคอยล์ร้อนทั้งเครื่องเราจะเรียกมันว่าเครื่องคอยล์ร้อนเลยนะครับ เราจะไม่เรียกว่าตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ ปัญหาคอยล์ร้อนเสียงดังนะครับผมวันนี้ผมจะมา ไล่เรียงนะครับ ถึง ต้นเหตุที่อาจจะส่งผลทำให้เกิดเสียงดังที่ตัวเครื่องคอยล์ร้อนได้นะครับ ปัญหาที่หนึ่งก็คือ เสียงจากการทำงานตามปกติของเครื่องนะครับ อันนี้อาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดจากผู้ใช้งานเองนะครับ ที่เข้าใจว่ามันเป็นเสียงดังผิดปกติครับ ซึ่งทั้งที่จริงแล้วเนี่ยเสียงที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเสียงที่ทำงานโดยปกติของเครื่องอยู่แล้วครับ เนื่องจากว่า ปกติแล้วการทำงานของ Air Inverter นั้นนะครับตัวเครื่องคอยล์ร้อนนะมันจะไม่ค่อยหยุดการทำงาน เนื่องจากจะใช้วิธีการลดรอบของคอมเพรสเซอร์นะครับแทนที่จะเป็นการตัดต่อการทำงานเหมือนแอร์ปกตินะครับทำให้ Air Inverter เนี่ยประหยัดไฟมากขึ้นนั่นเอง แต่ทั้งนี้เนื่องจากสามารถควบคุมรอบคอมเพรสเซอร์ได้นะครับและ Air Inverter ก็ยังสามารถทำงานได้ถึงประมาณ 120% ของ BTU ที่มันกำหนดไว้นะครับซึ่งทำให้ขณะที่เครื่องมันเร่งรอบสูงสุดนั้น อาจทำให้เกิดเสียงดังได้นะครับแต่จะเป็นเฉพาะช่วง บางเวลานะครับหรือเฉพาะช่วงแรกๆเท่านั้นนะครับจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะครับไม่นานมากนะครับเมื่ออุณหภูมิได้ตามที่ตั้งเอาไว้แล้วเนี่ยเครื่องก็จะลดรอบลงมาและเสียงก็จะเบาลงนั่นถือว่าเป็นการทำงานปกติของเครื่องนะครับ2นะครับคอยล์ร้อนตันสกปรกนะครับคือคอยล์ร้อนสกปรกนะครับก็คือมีฝุ่นเกาะค่อนข้างเยอะนะครับบริเวณด้านหลังของเครื่องคอยล์ร้อนจะส่งผลทำให้ลมผ่านเครื่องค่อนข้างน้อยครับทำให้การระบายความร้อนของคอยล์ร้อนเนี่ยได้ไม่เต็มที่ครับไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับซึ่งจะทำให้เครื่องทำงานนานขึ้นนะครับเพื่อได้ความเย็นตามที่ ตั้งไว้อีกทีหนึ่งนะครับเครื่องจะเร่งรอบสูงอยู่เป็นระยะเวลานานกว่าจะทำความเย็นได้ทำให้เราได้ยินเสียงดังผิดปกติ สามารถแก้ไขได้โดยการล้างแอร์นะครับโดยทั่วไปแนะนำให้ล้างทุกๆ6เดือนนะครับ3นะครับผม ไม่ได้ใส่ยางรองขาคอยล์ร้อนนะครับหรือว่ายางรองขาของคอมเพรสเซอร์นะครับหรือว่ายางรองทั้งสองเนี่ยมีความชำรุดผิดปกตินะครับ ยางรองขาคอยล์ร้อนนะครับเกิดความผิดปกตินั้นจะส่งผลทำให้ตัวเครื่องเกิดเสียงดังได้นะครับโดยลูกยางรองคอมเพรสเซอร์นะครับชำรุดก็เช่นเดียวกันนะครับ หรือเกิดอะไรขึ้นบางอย่างทำให้เกิดความผิดปกตินะครับจะส่งผลทำให้คอยล์ร้อนเกิดการสั่นนะครับและเกิดเสียงดัง อาจเกิดจากการคลายตัวของน็อตนะครับผมสามารถแก้ไขได้โดยการเปลี่ยนยางรองนะครับผมแล้วก็เสริมยางให้มีความแข็งแรงกันสกรูนะครับให้หรือกันสกรูหรือน็อตนะครับให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ 4นะครับผมการติดตั้งเครื่องคอยล์ร้อนที่ไม่เหมาะสมนะครับ หมายถึงว่าการยึดขาแขวนเครื่องไม่แน่นสนิทนะครับหรือตำแหน่งยึดเนี่ยไม่แข็งแรงเพียงพอทำให้เกิดการสั่นได้ง่ายติดตั้งเครื่องคอยล์ร้อนเอียงครับไม่ได้ระดับหรือตำแหน่งในการยึดคอยล์ร้อนเนี่ยอยู่ใกล้พื้นที่ใช้งานในห้องมากเกินไป ทำให้เกิดเสียงดังชัดเจนอาจเป็นเพราะพื้นที่ติดตั้งนั้นค่อนข้างจำกัดครับควรปรับปรุงนะครับและติดตั้งให้มีความมั่นคงแข็งแรงและติดตั้งคอยล์ร้อนให้ได้ระนาบเดียวกันกับระดับน้ำนะครับและควรย้ายตำแหน่งการติดตั้งคอยล์เย็นกับคอยล์ร้อนควรมีระยะห่างที่เหมาะสมนะครับให้ห่างจากพื้นที่ใช้งานนะครับเช่นห่างจากบริเวณหัวเตียงโต๊ะทำงานนะครับอย่างนั้นเป็นต้นนะครับ5นะครับ ติดตั้ง คอยล์ร้อนนะครับในที่อับนะครับหรือว่ามุมอับระบายความร้อนไม่ดีนะครับกรณีที่เครื่องคอยล์ร้อนถูกติดตั้งไว้อยู่ในมุมอับจะทำให้การระบายความร้อนของเครื่องคอยล์ร้อนเนี่ยไม่เต็มประสิทธิภาพซึ่งจะทำให้เครื่องทำงานนานขึ้นเร่งรอบสูงอยู่เป็นระยะเวลานานกว่าปกติ เพื่อที่จะให้ได้ความเย็นให้ได้ตามที่ตั้งไว้ทำให้เราได้ยินเสียงดังผิดปกติอาจเป็นเพราะ พื้นที่ติดตั้งค่อนข้างจำกัดครับอันนี้ก็จะอยู่ครับ โดยการแก้ไขนั้นถ้าหากเป็นพื้นที่จำกัดจริงๆไม่สามารถที่จะย้ายตำแหน่งของเครื่องคอยล์ร้อนได้คำแนะนำก็คือให้ติดตัวใบบังคับลมนะครับหรือกริลบังคับลมเพื่อที่จะ ส่งลมไปทางทิศทางอื่นให้พ้นจากบริเวณคอยล์ร้อนอยู่ในมุมนั้นนะครับหรือทางที่ดีก็ย้ายตำแหน่งการติดตั้งคอยล์ร้อนให้อยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับ ข้อ 6 ครับ มอเตอร์คอยล์ร้อนนะครับมีความผิดปกตินะครับ น็อตยึดมอเตอร์หลุดหลวมนะครับหรือภายในตัวมอเตอร์ชำรุดทำให้เกิดเสียงดังของมอเตอร์ซึ่งอาจเกิดจากการคลายตัวของน็อตก็เป็นไปได้ครับให้ทำการขันน็อตให้แน่น ตามความเหมาะสมนะครับหรือ ใบพัดลมชำรุดนะครับอย่างเช่นแตกร้าวหักบิดเบี้ยวเสียรูปขณะที่มันทำงานขณะที่มันหมุนเนี่ยจะเกิดความไม่สมดุลนะครับเกิดการสะบัดแกว่งนะครับและเกิดเสียงได้หากมอเตอร์เสียให้ทำเปลี่ยนมอเตอร์นะครับผมข้อที่7ครับ ฝาครอบเครื่องนะครับหรือ อุปกรณ์ภายในนะครับของเครื่องเนี่ยเกิดการหลุดหลวมครับสกรูหลุดหลวมหรือไม่ได้ใส่เป็นต้นนะครับ ตรงนี้พูดให้เข้าใจภาพรวมก็คือหมายถึงว่าโครงเครื่องมีการสั่นสะเทือนนั่นเองครับ ก็เมื่อใช้ไปสักระยะหนึ่งก็อาจจะเกิด อาการแบบนี้ได้นะครับแล้วก็โดยส่วนใหญ่เท่าที่เห็นก็มักจะเป็นอาการแบบนี้ด้วยนะครับต้องสังเกตดูดีๆวิธีการตรวจสอบก็ทำได้โดยการเราไปจับส่วนใดส่วนหนึ่งของเครื่องแล้วความถี่หรือเสียงเงียบลงนะครับหรือความถี่ของเสียงโทนเสียงเปลี่ยนไปเนี่ยอันนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงเลยว่าจะเป็นการสั่นนะครับ โดยแก้ได้โดยการขันสกรูให้แน่นหนานะครับผมแต่ถ้าหากว่าแน่นแล้วแต่ก็ยังดังอยู่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ เทปฉนวนนะครับซีลในจุดสัมผัสของโลหะ2แผ่นนะครับผมหรือโครงเครื่องจุดที่มันสัมผัสการประกบกันนั่นเองเพื่อลดการกระทบกันทำให้เกิดเสียงนะครับ ข้อที่8นะครับระยะการติดตั้งระหว่าง FCU กับ CDU ใกล้กันมากเกินไปนะครับ ระยะท่อในการติดตั้งระหว่างเครื่องคอยล์ร้อนกับเครื่องคอยล์เย็นสั้นเกินไปนั้นจะทำให้เกิดเสียงที่เกิดจากการสั่นนะครับทำให้เกิดเสียงดังภายในห้อง ซึ่งคำแนะนำในการเดินท่อนะครับไม่ควรต่ำกว่า 2.5 เมตรนะครับด้วยกรณีใดๆก็ตามนะครับโดยในคู่มือหลายๆแบรนด์ก็จะมีกำหนดเอาไว้นะครับอาจจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่ทำให้ผู้ติดตั้ง ต้องตกลงกับลูกค้าหรือมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถติดตั้งให้ได้ระยะตามนั้นได้นะครับยังไงแล้วเนี่ยคำแนะนำก็คือถ้าหากว่า มันจำเป็นหรือว่าติดตั้งกันใกล้จริงๆเนี่ย โดยท่อนะครับ ผมแนะนำว่าก็ให้ม้วนท่อเอาไว้นะครับ เพราะว่าท่อที่แถมมากับเครื่องจากโรงงานเนี่ยก็ให้ท่อมายาว 4 เมตรนะครับ ดังนั้น 2.5 เมตรยังไม่เกินท่อที่แถมฟรีมาเลยนะครับ ดังนั้นท่อที่เหลือถ้าเป็นไปได้ควรจะม้วนเก็บเอาไว้อาจจะดูไม่สวยงาม แต่มันจะส่งผลดีต่อเครื่องนะครับผมในอนาคต ข้อที่ 9 นะครับผมขนาด BTU ของแอร์เนี่ยเล็กกว่าห้องมากเกินไปครับผมขนาดการทำความเย็นของเครื่องค่อนข้างจะน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับภาระโหลดของห้องนะครับ จะส่งผลทำให้เครื่องนะทำงานนานขึ้นครับ สังเกตดูว่าอาการที่อธิบายกันมานะ ผลจากอะไรก็ตามที่ทำให้เครื่องทำงานนานขึ้นนะครับ ก็จะส่งผลทำให้เสียงดังนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อแอร์มันเล็กเกินไปนะครับ มันก็จำเป็นที่จะต้องออกแรงมากขึ้นทำงานนานขึ้นครับเร่งรอบนานขึ้นทำให้เราเนี่ยได้ยินเสียงนั้นเป็นเสียงผิดปกติและก็ดังชัดเจนนะครับ แนะนำก็คือเพื่อลดปัญหาดังกล่าวเนี่ยก็ให้เปิด speed พัดลมแรงๆไว้ครับ และก็ใช้พัดลมตั้งพื้นช่วยกระจายลมครับหากว่าเราเลือกผิดไปแล้ว แต่ต้องการจะหลีกเลี่ยงปัญหาดังกล่าวนะครับ แล้วก็หมั่นดูแลรักษาล้างแอร์สม่ำเสมอครับ ก็จะช่วยทำให้ปัญหาเรื่องเสียงดัง ซึ่งเกิดจากปัญหาดังกล่าวเนี่ยสามารถเบาบางหรือทุเลาลงได้นะครับ ข้อที่ 10 นะครับคอมเพรสเซอร์เสียครับ เป็นอาการเริ่มแรกของคอมเพรสเซอร์ที่เริ่มจะมีปัญหานะครับ อาจเกิดจาก คอมเพรสเซอร์เนี่ยอัดน้ำยาเหลวจากการระเหยได้ไม่เต็มที่นะครับ อันเนื่องมาจากแอร์สกปรกก็ตามนะครับ หรือเกิดจากน้ำยาเกินก็ตาม หรือเกิดจากคอมเพรสเซอร์นะครับมีความร้อนสะสมเนื่องจากการระบายความร้อนที่ไม่สมบูรณ์หรือว่าเราปล่อยให้แอร์มันสกปรกเป็นระยะเวลานานนั่นเองคอยล์ร้อนระบายไม่ได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะส่งผลทำให้ คอมเพรสเซอร์เนี่ยเริ่มจะมีอาการเสียนะครับ คือเป็นอาการยังไม่เสียนะครับ แต่เป็นอาการเริ่มแรกที่คอมมันจะเริ่มจะมีปัญหา มันจะเริ่มส่ง สัญญาณให้เราเห็นในลักษณะของเสียงที่ดังผิดปกติก่อนครับ อันนี้คำแนะนำก็คือต้องหมั่นดูแลบำรุงรักษาแอร์อย่างสม่ำเสมอนะครับ ถ้าเป็นแอร์ติดผนังนะครับ เน้นอย่างยิ่งว่าให้ล้างปีละ2ครั้งนะครับ หรือทุก6เดือนนะครับ ก็ทำให้สม่ำเสมอดูแลสม่ำเสมอครับ อาการนี้ก็อาจจะชะลอการเกิดอาการเสียของคอมเพรสเซอร์ลงไปได้นะครับ โดยสาเหตุดังกล่าวตั้งต่อ ที่อธิบายมา ข้างต้นนะครับ ผมช่างแอร์มองว่านี่คือปัญหาที่ เป็นต้นเหตุของการเกิดเสียงดังที่คอยล์ร้อนนะครับ ดังนั้นลองตรวจสอบให้รอบคอบนะครับ โดยส่วนตัวจากประสบการณ์ช่างแอร์ขอ โฟกัสไว้ตรง โครงเครื่องสั่นนะครับ เนื่องจากว่าพบบ่อยนะครับพอใช้งานไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเมื่ออะไรก็ตามที่เป็นระบบกลไกมันมีการหมุนมีการสั่นมีการเคลื่อนไหวนะครับมันจะเกิดการสั่นและพอเกิดการสั่นเนี่ย โดยอายุการใช้งานสักระยะหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดการหลวมนะครับดังนั้นเหตุการณ์แบบนี้มักจะเกิดขึ้นบ่อยครับอันนี้ไม่ต้องเป็นกังวลครับมันเป็นธรรมชาติแล้วก็กฎธรรมชาตินะครับแก้ไขได้โดยการหาจุดนั้นให้เจอครับแล้วก็แก้ตรงจุดนั้นนะครับส่วนถ้าเป็นปัญหาจากการเสียจากอุปกรณ์เนี่ยอันนี้ก็ต้องเรียกช่างนะครับ ครับหวังว่านี่คงจะเป็นประโยชน์ที่ดีนะครับในการที่จะวิเคราะห์หรือตรวจสอบด้วยตัวเองนะครับบางอาการก็อาจจะซ่อมเองได้แก้ไขเองได้ครับ หากมีใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเกิดเสียงดังของคอยล์ร้อน สามารถคอมเมนต์ สอบถามกับทางช่างแอร์ได้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ วันนี้ช่างแอร์คงต้องลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่างแอร์ด้วยนะครับวันนี้ช่างสามัญประจำบ้านต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย กาแฟสมุนไพรคอดี้บูสเตอร์ กาแฟถั่งเช่าทิเบต ผสมเห็ดหลินจือแดง หอมเข้มสุขภาพดีไม่มีน้ำตาล สนใจโทร 095 506 0281